โควิด สิบเก้า นะครับ คือคุณพ่อคุณแม่มาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การระบาดก็พอนะครับคุณพ่อคุณแม่และยิ่งเป็นโรคหัวใจเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักที่ต้องฉีดวัคซีนนะครับเข็มสามนะตอนตอนนี้ต้องเข็มเลยและสองตัวที่ฉีดวัคซีนเนี่ยฉีดแค่เข็มเดียวด้วย นะถ้าฉีดสองเข็มน่าจะน่าจะเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะวันนี้ยากด้วยนะครับนะทุกคนเลยนะทุกคนเลย นะฮะพวกผมเจ้าหน้าที่ในโดนเข็มสี่กันไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ทดสอบหนึ่งสองหนึ่งสองทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบ
หรือว่าฉีดมาแค่หนึ่งเข็มหรือว่าสองเข็มนะตอนนี้สองเข็มไม่พอแล้วนะครับสองเข็มไม่พอนะ ก็เชิญชวนให้ฉีดวัคซีนกัน
เอ เอฟ หมดเลยสอง episode ประมาณหก second หก second
วี เอาไปสองจุดหกกับศูนย์จุดสี่
ทีมอาจารย์จากมหาโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ มาออกบูธสัญจรค่ะ เพื่อตรวจเช็คเครื่องกระตุ้นหัวใจสำหรับคนไข้จังหวัดน่านค่ะ ที่ได้ใส่เครื่องช่วยเครื่องกระตุ้นหัวใจค่ะ เป็นบริการที่เราทำทุกปีนะคะเนาะค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเดิมก่อนมีโครงการนี้คนไข้ของจังหวัดน่านต้องเดินทางไปเช็คเครื่องกระตุ้นหัวใจที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ซึ่งก็ทำให้เสียเวลาในการเดินทางเนาะ หลายปีมาเนี่ยเราทำโครงการนี้นะคะอาจารย์มาจาก โรงพยาบาลสวนดอกเลยนะคะ มาช่วยเราเพื่อจะเช็คให้คนไข้นะคะ เพราะว่ามันก็ต้องมีหลายเรื่องว่าเช็คการทำงานยังดีอยู่หรือเปล่า เปลี่ยนแบตเตอรี่ใช่ไหมคะหรือหลาย ๆ อย่างที่เกิดปัญหาติดขัด เพื่อให้การทำงานของเครื่องกระตุ้นหัวใจในคนไข้เนี่ยทำงานได้ดีนะคะ